สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนของครูแก้มนะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยวันพระบิดาแห่งฝนหลวงค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เด็กๆครูแก้มมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ มาให้เด็กๆออกกำลังกายกันก่อนเข้าเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆ เราไปกันเลยค่ะ
ไอ้น้ำไอ้น้ำไอ้น้ำกว่าจะเป็นละอองไอน้ำกว่าจะลอยขึ้นไป ลอยไปบนฟากฟ้า บนนภากว้างใหญ่ เธอจะลอยไปไหน แล้วใครพาเธอขึ้นมา ดวงอาทิตย์ส่องแสงร้อนจ้าให้ท้องทราร้อนอกร้อนใจ จนต้องระเหยเป็นไอ ไอน้ำลอยไป วิ่งเล่นเฮฮา
วันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องพระราชกรณียกิจวันพระบิดาแห่งฝนหลวงค่ะ พระราชกรณียกิจนะคะของพระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะเด็กๆ ที่พระองค์นะคะ ทรงมีแก่ปวงชนชาวไทยนะคะ ดูแลทุกสุขของราษฎรประชาชนชาวไทยนั่นเองค่ะ เรามารู้จักโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 กันค่ะเด็กๆว่าจะมีโครงการอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ฉันจะพาทุกคนเดินทางผจญภัยไปพบกับ มรดกของแผ่นดิน จากในหลวงรัชกาลที่ 9 ปราชญ์แห่งแผ่นดิน ผู้มีดวงตาที่แสนวิเศษ มองเห็นปัญหาต่างๆอย่างลึกซึ้ง และมอบวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้น ไว้ให้พวกเรา อยากรู้แล้วใช่ไหมะตามฉันมาเลย
แจ๊กแจ๊กแย่แล้ว ฝนตกหนักอย่างนี้ น้ำท่วมแน่ ๆ เลย แจ๊ก ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แก้มลิง
แล้วไงอ่ะ
โครงการแก้มลิงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ช่วยบริหารจัดการน้ำในฤดูน้ำหลาก ป้องกันปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตใกล้ชายฝั่งทะเล เจ๊กเจ๊ก เวลาที่ฉันจะกินอาหาร ฉันจะเอามาเก็บไว้ที่แก้มก่อน แล้วค่อยๆเคี้ยวกลืน โครงการนี้ถึงชื่อว่าแก้มลิง เจ๊กเจ๊กวิธีการคือ ระบายน้ำจากแม่น้ำลำคลองที่ไหลลงทะเลไม่ทัน ไปเก็บในแก้มลิง หรือบ่อพักน้ำ รอจนระดับน้ำทะเลลดลง แล้วค่อยระบายน้ำจากบ่อพักน้ำลงทะเลทำให้น้ำไม่ท่วม <laughs> ลิงอย่างฉันก็เป็นแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหาน้ำท่วมได้นะเนี่ยเจ๊กเจ๊ก
เอ๊ะ กลิ่นอะไรตุตุ
น้ำเน่า
น้ำเน่า ต้องไปตามคุณกังหันน้ำชัยพัฒนามาช่วยแล้ว การจะเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดีได้ก็คือ เราต้องเติมออกซิเจนหรือ O2 ลงไปในน้ำ เพราะออกซิเจนคืออากาศบริสุทธิ์ ถ้ามีออกซิเจนมากขึ้น น้ำเสียก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำดีได้ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียตามแหล่งน้ำ โดยใช้กังหันที่มีโครงเป็นรูปเหลี่ยมบนทุ่นลอย และมีซองตักวิทน้ำซึ่งเจาะเป็นรูพรุน ใช้หลักการวิทน้ำขึ้นไปสาดกระจายให้เป็นฝอยในฟองอากาศทำให้ออกซิเจนในอากาศละลายเข้ามาในน้ำได้อย่างรวดเร็วทุกครั้งที่น้ำถูกตักขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้ว น้ำเสีย เพราะไม่มีออกซิเจน เปลี่ยนเป็นน้ำดี เพราะมีออกซิเจน
ที่นี่ไม่มีฝนตกมานานแล้ว
ดูสิ ไม่มีเมฆสักก้อน โอ้ย จะมาหิวน้ำลายไหลหยดแหมะบนหัวฉันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ฉันเปล่า
ฝน
ฝนจริงๆด้วยชัยโย
มาได้ยังไงอ่ะ มาจากไหน
นั่นเครื่องบินโครงการฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่ 9 แน่ๆ การสร้างฝนหลวงเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อให้เหมาะสมกับการเกิดเมฆฝนมี 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกใช้สารเคมีที่ปลอดภัยกระตุ้นมวลอากาศให้เกิดความชื้นแล้วรวมตัวกันเป็นเมฆฝน ขั้นตอนที่ 2 โปรยสารเคมีบนกลุ่มก้อนเมฆให้อ้วนขึ้นจนมีเม็ดน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างใน และขั้นตอนสุดท้ายใช้เครื่องบินบินเข้าไปในกลุ่มเมฆฝนให้ฝนตกลงในพื้นที่ที่เป็นเป้าหมาย
ฝนหลวงนี่สุดยอดไปเลย
ลองชิมดูสิ สด กรอบ หวาน
ทำไมบนดอยนี้ถึงปลูกผักผลไม้ได้หลายชนิดอย่างนี้ล่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย
50 กว่าปีที่แล้ว ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมาบนดอย มีพระราชประสงค์ให้ชาวไทยภูเขา ปลูกพืชที่เป็นประโยชน์และเกิดรายได้ จึงทรงจัดตั้งโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขา แต่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่า โครงการหลวง สนับสนุนให้ปลูกพืชเมืองหนาว เช่น พีช บ๊วย ท้อ สตรอเบอรี่ ต่อมาในหลวงทรงจัดตั้งสหกรณ์ชาวเขา และโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูป เพื่อรับซื้อผลผลิตจากชุมชนไปแปรรูป และออกขายในชื่อ ดอยคำ
อ๋อ ฉันเคยกิน ฉันเคยกิน น้ำมะเขือเทศอร่อยมาก กินแล้วแก้มแดง
ทุกวันนี้ ดอยคำก็ยังเป็นธุรกิจเพื่อสังคม รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในราคาที่เป็นธรรม
ในหลวงเสด็จไปทั่วประเทศไทย เพื่อช่วยให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงๆเลยนะ
เธอมาเที่ยวไกลอย่างนี้คิดถึงบ้านไหม บางทีฉันก็คิดถึงบ้านนะ
บ้านแม่วัวอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
ฉันเป็นวัวมาจากเดนมาร์ก
ฮ่าแล้วพูดไทยได้ยังไงเนี่ย
ครอบครัวฉันมาอยู่ไทยนานแล้ว มาตั้งแต่สมัยคุณยาย 60 ปีก่อน ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จไปประเทศเดนมาร์ก ทรงสนใจกิจการการเลี้ยงโคนมของชาวเดนมาร์ก เห็นว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมจะช่วยให้ชาวไทยมีอาหารที่มีคุณค่า เกษตรกรได้มีอาชีพที่มั่นคงและเป็นหลักแหล่ง ต่อมาจึงได้เปิดฟาร์มโคนมและศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนมไทยเดนมาร์กอย่างเป็นทางการที่มวกเหล็กนี่เอง ผลิตภัณฑ์นมของไทยเดนมาร์กผลิตจากน้ำนมจากแม่วัวพันธุ์ดี สนองพระราชดำริสู่การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานนมเพื่อเด็กไทยสุขภาพดี
โครงการเดียวได้ประโยชน์ทั้งเรื่องอาชีพของผู้ใหญ่และสุขภาพของเด็ก เป็นอีกหนึ่งมรดกชิ้นสำคัญของในหลวงเลยนะเนี่ย ขอบคุณที่ผลิตนมให้ฉันกินนะแม่วัว บ๊ายบาย โครงการเหล่านี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้มอบเอาไว้ให้เป็นมรดกของพวกเราทุกคน ยังมีอีกมากมายนัก โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแยกตามภาครวมทั้งสิ้น 4,741 โครงการ ประเภทโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในโอกาสหน้า ฉันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันอีก ไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีจ้า
กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะเด็กๆครูแก้มมีใบงานเกมการศึกษา มาให้เด็กๆทำเป็นการบ้านนะคะ ให้เรียบร้อยด้วยค่ะเด็กๆ ใบงานของเราวันนี้นะคะเด็กๆคือให้นักเรียนนะคะโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันให้ถูกต้องนะคะ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ แล้วอย่าลืมนะคะถ่ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะเด็กๆจบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องพระราชกรณียกิจนะคะ ในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงนะคะเด็กๆ ในวันพรุ่งนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องใดนะคะ อย่าลืมติดตามครูแก้มให้ดีๆนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ